Rocket vs Vehicle โอ้โห อยู่ข้างบนนั่นเหรอ ได้ดิ speed พุ่ง boost ไปวู้อ่ะ โอเคอ๋อมันต้องห้ามพุ่งอ่ะ เฮ้ยมีคนอยู่ข้างล่างเหรอ อ้าว กินนิ่มดิงี้ปุ๊บอ่ะเรียบร้อย <laughs> ลงมาทำไมวะ มีคนลงมาข้างล่างอีกไหมโอ้ยอ้าอย่าชนกันเองได้บอ ไอ้โอ้โห ใครมันยิงว่าตะกี้แม่นโคตร เราต้องกะเอาพวกข้างล่างฮะ นี่มันพวกข้างล่างอยู่เห็นปะเห็นปะโอ้โห เอ้ยซ่าไม่โดนงับถอยเข้าไปเหยียบได้ปะเรียบร้อย ไอ้พวกข้างบนอ่ะมันยากเล็งพวกข้างล่างโอ้ยแม่งยิงโดนซะงั้น เฮ้ยเฮ้ยชึบเฮ้ยจะโอ้โห แรงอันนี้แรงมากเดี๋ยวรถไฟไหม้แล้ว โอ้ โหอ่ะอย่าชนดิ เลยแค่คนเดียวข้างบนนั้น บินไปเลยลูกพ่อย่า อ่ะติด อ่ะ โอ้อ้าวไอ้นี่แม่งยิงอัดท้องรถเรา <laughs> แต่เรา win นะฮะเพื่อนเราสิ win ไม่ใช่เรา win ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ชนะได้เงินไปละได้มา60 coin เป็นคนขับรถอีกแล้ว ได้ดีรอบนี้ไม่มี speed นะฮะถ้าเกิด speed เราจะขึ้นไปไม่ถึงเหยียบให้หมด เละเป็นเบคอนไม่ได้สักคน โอ้ชีวิตรถสีแดงมันไม่แรงเท่าไหร่เลยเฮ้ยมีพวกข้างล่างเหรอ จ้า ไม่ได้ นี่นะได้หรือเปล่า ลงมาทำไมอ่ะอยู่ข้างบนก็ดีแล้วนี่ โอ้ยใครยิงเราอ่ะยิงเราเหรอใช่อย่ามาชนกันเองได้ไหมล่ะ เรียบร้อยไอ้รถตู้นี่เอาไปแดกโดนรถตู้จับเด็กไปแล้วเหลือกี่คนน่ะ เหลือข้างล่างเราเห็นนะพุ่งไปเลยอ้ายแม่งชนกันเองอ่ะ โอ้มันแย่งกันอ่ะโอเคมาชนกันเลยมาบัมก็บัมมา การจังหวะให้ดีๆนะแล้วก็พุ่งไปเลย เฮ้ยชึบเฮ้ยเฉียดนิดเดียวถ้าเปิดประตูได้แล้วก็เองโดนฟาดหัวไปแล้วมันอยู่ข้างบนอ่ะมันไม่ลงมาเลย น่าจริงลงมาสิวะเฮ้ยชึบเฮ้ยเฮ้ย นี่ละจังหวะนี้ละ โอ้ยไม่ได้ เราเหลือตั้ง5คันอะยังไงก็ชนะแน่ๆแหละขึ้นไป โอ้โอ้ยเดี๋ยว อ่ะ รถชนะแล้วใครชนมันไปวะไม่ใช่เราแน่ๆอ้าวได้ที่1ว่ะเราฆ่าไป3คนเลยเหรอเฮ้ยเราก็เอาเรื่องนี่วะเราไม่เคยได้ยิง rocket เลยฮะอยากยิง rocket บ้างอ่ะขอยิงบ้างได้ไหมอ่ะได้แล้วพูดปั๊บได้ปุ๊บมาเด้ฝั่งนั้นมาแล้วมาแล้วใครมาก่อนฝั่งนี้มาก่อนบู๊โหรอดักเลย อิวว่ายไม่โดน หายไปครึ่งหลอดเลยเหรอแม่งคนแรง เฮ้ยยาโอ้ย นี่นะ เอาไปกินเอาไปกินเฮ้ยดูหนังด้วย เฮ้ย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  เอามันซ่อนเหรอมันแอบอะ นี่นะไม่โดนว้าวดักจังหวะนี้แหละเรียบร้อยตายทองรถเอาไปเต็มๆเฮ้ยเฮ้ยพลิกเหรอพลิกดันให้ข้างบนยังมีอยู่แอบซ่อนเหรอฮะแอบหลอยเหรอรอจังหวะยิงไปไกลๆหวังผล ไม่ได้อะไรเลยเฮ้ยคันนี้คันนี้คันนี้จังหวะนอนนี่แหละไอ้แม่งเด้งเอ้ยนี่นี่นี่อู้ อันเนี้ย อ้าวเรียบร้อย1คัน ว้ายเฮ้ยมันมีจังหวะ reload rocket แล้วด้วยนะฮะมันยิงรัวๆไม่ได้อะมันไม่ได้โกงขนาดนั้นเราต้องอาศัยจังหวะนี้แหละ40 damage แรงอยู่นะ ไอ้เอ้ยไม่โดนได้ไงวะอ๋อโอเคอ๋อแม่งโดนเต็มๆเลยเราจะตายแล้ว เอ้าทำอะไรนะคันนั้นอะอู้โคตรไม่อ้าวรู้สึกมันมีคนหายไปด้วยโอ้ยเหลือเราคนเดียวแล้วเหรอตีนะอย่านะเว้ย อ้าวมันยากฝ่าที่คิดนะเนี่ยเราฆ่าไปได้แค่คนเดียวเองเหรอ <laughs> อะไรกันน่ะ แต่เอาจริงๆเป็น rocket สนุกนะตอนยิงโคตรมันเลยรอบนี้จะได้เป็น rocket อีกไหมอ่ะอยากเป็น rocket อีกรอบอ่ะอยากแก้โอ้ยไม่ได้อ่ะไม่เป็นไร เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดขึ้นไปข้างบนและซอยพวกแม่งนี่ลงมาอ้าวขึ้นได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบสวยแล้ว เมื่อกี้ถ้าเราขึ้นได้นะเอ๊ะใครลงมาข้างล่างเหรอโอ้โหมันยิงเฉียวหัวบางอาจนักนะไอ้เป็นจรวดม่วงอ่ะไม่โดน จ้าฮะอะจ้าอะอะจ้าอะจ้าอะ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  อะนี่หลอกยอกยอกเอ้ย อีมียอกมี อันนี้เอ้ยเรียบร้อยเละ50 damage ลงมาข้างล่างคือโอกาสเละสูงมาก เหยียบไปเลย <laughs> มันต้องเอาใหม่มัน boost มากไปมันต้อง boost นิดเดียวพอแล้วก็จังหวะนี้เหยียบเละหนึ่งค่ะ <laughs> เหลือคนเดียว เอ็งหนาวๆใช่ไหมล่ะ boost นิดเดียวนิดเดียวพอแล้วก็ไปเลย ไม่ได้ช่วยโอ้เรียบร้อยจบทำยังไงให้ rocket ชนะวะหนทางชนะอยู่ตรงไหนอ่ะเราที่หนึ่งอีกแล้วโอ้โห170เหรียญเลยเหรอมันได้เยอะจังอะนี่ไงนี่แหละโอกาสชนะมาแล้วของทีม rocket จังหวะนี้ยิงอู้เรียบร้อยอย่าได้ขึ้นมาเชียวเฮ้ยขนาดนี้เปล่า ยิง ทุกคนยิงเฮ้ยรถตู้มาไงวะนี่จังหวะนี้เล็งมันไม่โดนหลบซ่อนตัวมันขึ้นมานี่แน่ ยิงฟรีดิแบบนี้เอ๊ะอันนี้ rocket เหรอเนี่ย รถตู้ minivan ไม่ได้ขึ้น <laughs> นี่แน่ เล็งจังหวะที่มันหงายท้องปิ้วไปหนึ่งนัดฮะหวังผลโดนซะงั้น โอ้ว่ารอบนี้ฝั่ง rocket ชนะแน่ๆอ่ะ มันมาแน่มันมาแน่ เย้ย เอ๊ะเหลือรถคันเดียวเหรอไอ้คันสีเหลืองไปไหนอะ โอกาสชนะมาแล้วแม่งเอ้ยเสียงปืนกล้วยอ้าฮ่า rocket ชนะที่หนึ่งได้มา155 coin damage เรามากกว่าที่สองแค่3เอง <laughs> อะไรวะเนี่ยคือเราอยากสุ่มกล่องอะแต่เกมมันเริ่มไวๆอะเราจะสุ่มยังไงวะเรียบร้อยเริ่มอีกแล้วเราต้อง boost นิดเดียวนิดเดียว แล้วก็เดี๋ยวไม่ได้อะไรเลยเออชุบต้องส่งตัวหน่อยโอเค มันต้องเอออย่าเราพวกเดียวกันอู้ มีคนรับ damage แทนตะกี้ไอ้มันยิงเราเหรอ มันอาจยิงเราเหรอเราที่หนึ่งบ่อยนะโว้ยยะโอ้ ความทรงจำมันคุ้นเคย โอ้ยเดี๋ยว อย่าทำอย่างนี้ ไม่เอานะ อย่าเล็งเรานะ อย่านะขอหยิบสักคนได้ไหมสักคนสักคนว้าบ เอาจริงกันไปหรือเปล่าฮะวับฟาบฟาบฟาบ360องศา ไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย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 สองลูกเดียว เฮ้ยสามโอ้โห หวัดกลัวน่าหวัดกลัวเหลือเกิน เฮ้ยอย่า หน้าพี่ปืนพี่กล้วย คุณนะเนี่ย นี่ไง ได้เวลาสุ่มแล้ว แบบ basic case แล้วกัน 450 coin เอามา มันคือได้ทุกอย่างเหรอ เอ๊ะ อะไรอะส่วนห่างของ rocket เหรอฮะ เราได้อะไรไปวะ อันนี้เหรอ lighting แค่นี้เหรอ <laughs> มันไม่ใช่พวกรถหรืออะไรพวกนี้เหรอ เราอยากได้รถหรือไม่ก็ rocket ใหม่ๆอะอะนี่นะโอ้มันกลายเป็นสายฟ้านี่หนึ่งเฮ้ยเจ้า อ้าวกินนี่อีกแล้ว โอ๊ย เอ้าไอ้เพื่อนเวรข้างบนนั่นยิงผลักมาว้ายเรียบร้อยจบเลยแหม่ แฮ่จริงๆ สุ่มใหม่เลย อันนี้คือกล่องระดับดีขึ้นไป X นิดนึงจะ150 coin นะฮะ น่าจะเป็นกล่องสุดท้ายที่เราสุ่มได้แล้ว มีรถไหมอะอะไรวะนะแต่รถเหรอเอาจริงปะเนี่ย <laughs> แม่งเอาจริงด้วย เราเหลืออีก500 coin อะเราเปิดได้แบบ basic อีกอันหนึ่งเอาเลยแล้วกัน อยากได้ปืนใหม่อะรถเอ๊ะมันแทบจะไม่แตกต่างจากคันเดิมเราเลย อันนี้คือคันเดิมเราคือ basic car ส่วนอันเนี้ยมันอ่านว่าอะไร small เหรอ speed จะดีฝ่าคัน basic นะฮะ เอามาลองใช้แล้วกัน อ่ะ ทำไมเป็นอันเดิม อย่าบอกนะลืมเปลี่ยนอ่ะอ๋อเอา ลืมไปเลยอ๋อโดน damage เฮ้ยอ้ามันลงมาข้างล่าง จังหวะนี้กินนิ่มเลย เราก็จะโดนมันกินนิ่มรอบนี้จะได้เป็นอาจาคนยิง rocket ดักคอเลยไม่โดนโว้โหโห ดักคอมันอีกทีไม่โดน เจ้ากินนิ่มเฮ้ยจังหวะกินฟรีมันไปไวว่ะ เราต้องรอจังหวะใกล้เหินหาวใกล้เหินหาวเอาไปเลย ไม่ได้หรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นะ40 damage ฮ่าฮ่าใครจะกล้าเหินหาวขึ้นมาอากล้าเหินหาวเหรอกล้าเหินหาวเหรอฮะโดนหยุดซะดิเอ๊ะไปโดนตัวข้างหลังเฉยเลย โว้เซเบอร์ครั้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าลงเฮ้ยเฮ้ยเกือบลงเอาไปกิน ว้าว เอาไปกิน มันเหลือเราคนเดียวเหรอวะเนี่ยเออแม่งใช่เหลือเราคนเดียวเฉยเลย ว้ายเกือบโดนเราแต่ยังไม่ได้กินหรอกนะไอ้นั่นล่ะ เราจังหวะกินฟรีจังหวะกินฟรีไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ล่ะ ไม่ได้มองหลัง เออได้ที่เท่าไหร่อ่ะทำอะไรใครไม่ได้เลย แบบนี้ล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดน อ่ะโอ้ยโอ้ย กินนิ่มอู้อันนี้โดนน่ะ เราต้องทำตัวเหมือนมีตาหลังอะฮะเพราะบางทีรถก็มาจากข้างหลังแบบคันเนี้ยไอเนี้ยเลยโอ้โหโอ้โหโดนถ่ายแน่โดนถ่ายแน่วายไปแล้วหนึ่งเรามาจะโทษทิศทางเราต้องป้องกันใจให้เด็ดได้วายไม่โดนอีกแล้ว เราเห็นเพื่อนสลายหายไปทีแล้ว โอเคแม่งเหลือคนเดียวแล้วเราคนเดียวนี่แน่อุ้ยโอ้ดงหมาล่าเนื้อ มันมาแน่ มันมาแน่อย่าอะไรวะ หลังๆมาทำไมพวกรถมันโอพียังอะเอาว่ารอบนี้แหละเป็นรถขอกินนิ่มนะจ๊ะ นี่นะขึ้นไปเหยียบได้ในครั้งเดียวโคตรเก่งใครยิงเราโอ้อะไรเนี่ยพี่ใช้จรวดอะไรยิงเราอะทำไมมันดูรุนแรงอ๋อผู้จรวดแต่ละอันมันมี damage เป็นของตัวเองด้วยเหรอโอ้โหอันนี้ Galaxy Launcher damage ก็เต็มเหนียวอะไรครับเนี่ยไอ้ปืนกล้วยที่เราเคยเจอก็ damage แรงเอาเรื่องนะเนี่ยส่วนของเราดูดิ damage ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยอะ <laughs> อันที่เราโดนยิงไปตะกี้คือแอนนี้ปะอันนี้ก็แรงนะเกินครึ่งหลอดไปหน่อยหนึ่งอะฮ่า RPG สุดคลาสสิกมาอีกแล้วเล็งเป้า ยิงหวังผลไม่โดน banana ปุ๊กปุ๊กนี่หว่าคันนี้ จังหวะนี้แหละยิง ระยะหวังผล40 damage เต็มๆมันต้องเล็งดีๆนะฮะเอาแบบจังหนับในทีเดียวปืนเรา reload ช้านี่นะไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้เวแล้วโดนมันกินนิ่มแล้ว เอือ จ้าพี่ข้อเท่เลยแหม่หลังๆมาเล่นฝั่งไหนก็ไม่ชนะเลยเว้ย ขอชนะสักตาไม่ได้หรออ่ะไกลๆนั่นอ่ะมันทำไมมันช้าอย่างนั้นอ่ะ ไอ้คันนั้นเป็นไรอ่ะอ้าวเละเลยสงสัยรถไม่ดี ลืมเช็คน้ำมันเครื่องเหรอจ๊ะ โว้ววูปาน่ะเอ้ยคันเหลือง เป็นไงดีนะเห็นอยู่มาแซ่มาแซ่เรารถทั้งหลาย ขับให้มันมั่นๆกันหน่อยขึ้นมาหน่อยโอ้โหนี่จะยิงฟรีแล้วนะเนี่ยปิ้ว อุ้ยเกือบโดนเขามาแล้วเขาเอาแล้วนะฮะนี่แน่ ยังใช้ไม่ได้นะคันเมื่อกี้เอาจริงแค่แบบคนนี้เอาแล้วเขาเหลืองมาแล้วอู้นี่แน่เฮ้ยเกือบโดนแล้วคันเดียวเหรอ <laughs> พี่เหงาหน่อยนะ แล้วแม่งไต่กะไม่เอาอะไรแล้วนะ เหมือนเล่นแบบเอาชีวิตรอดอ่ะมันกลายเป็นเกม survival ไปแล้ว ยิงไม่โดนโว้ย นี่นะเอ้ยอะไม่ใช่เรา แต่ชนะอยู่ดีไหนดูผลประกอบการซะไม่ได้สักคันเลยเหรอก่อนจากกันไปมีเงินอยู่500ปืนใหม่รถใหม่อะไรก็ได้อู้ปืนใหม่จริงๆคลาสสิกล้านโชว์อย่าบอกนะว่าอันถัดมาชัดเลยอะไรวะเนี่ยเหมือนรถเลย <laughs> เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมกับคลิปนี้ถ้าทุกคนสนุกนะฮะก็อย่าลืมที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและเอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye อู้ได้ยิงฟรีแล้วอยากโดนกระตุ้นเหรอพี่ชายอันนี้กระตุ้นอย่าแย่งนะโว้ยอย่าแย่งคิวรถเรา มีความสุขแล้ว เย้เฮ้โอ้ยอะไรอะอ้าว